ติดตามมาด้วยดาวร้ายหน้าหวานเอกชัยพุ่มพฤกษ์ มอบให้กับคุณแม่ทุกท่านและท่านผู้ชมที่มาในวันนี้ครับสำหรับท้องเรื่องดวงใจแม่ และพบกับพระเอกพรสวรรค์หลานหวน นี่คือศิลปินผู้มากด้วยความสามารถด้านหน้าเวที และดาวตลกที่ท่านชื่นชอบ สต๊อปรัก
พระปิ่นปักนักรบฆ่ามาหลายศพทำศึก พระเชี่ยวชาญ หานฮึก เมื่อพบข้าศึก วิ่งใส่ เข้าโรบรัน หานหัก ดังกับพยัคฆ์ เห็นเหยื่อ ให้ชื่อว่ากษัตริย์ชาติเสือทุกชาติยอมเชื่อ ว่าใช่ ถ้าใครไม่เชื่อก็ต้องชน กันเสียให้ปนแหลกไป
เสียงดีสงสัยเป็นพระเอก
ผมเป็น คุณพล คนพม่า
พรสวรรค์หลานหอมหวลเพื่อนผม
ไม่มีใครมา เหยียดหยาม ได้ขึ้นชื่อ ลือนาม ทุกคน ให้ความเลื่อมใส
น้องเทพบัญชา
พระองค์อยากได้คนรัก ก็ต้องไปรบ จะได้พบ เห็นพัก
เอกชัยพุ่มพฤกษ์เพื่อน
สำหรับงานนี้ ต้องจัดให้หนัก ไม่ต้องมัวพัก จะพาย
ลิเกลพบุรี
เจ้าโพทุก
ต้องไปยกทัพ เพื่อทัก อย่ามัวมันหนักพระไทย
มีเจ้าคนเดียวที่รู้ใจข้า
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ช้าก่อน ท่านอย่าเพิ่งพูดอะไร ไม่ มึงต้องร้องเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ไม่งั้นกูจะผลักลิเกใส่มึงเดี๋ยวนี้
นานๆมีงานทีกูแน่นไปหมดแล้วมึงรู้ไหมเนี่ย ชุดใส่ไม่ได้เลยอายุมากแล้วกินแล้วมันไม่ค่อยย่อยแล้วไม่ค่อยระบายแล้วนะ
มันไม่ย่อยใช่ไหม
มันอ้วนอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
ไม่เป็นไรกูให้อภัย
นี่เห็นแค่นี้นะเดี๋ยวดูยังมีใหญ่กว่านี้อีกหลายตัวลิเกนพรัตน์
ณแผ่นดินพม่าใต้
บอกแล้วพยายามรับงานนะเดี๋ยวรับรางวัลทางด้านซ้ายนะครับ
กราบขอบคุณอย่างสูงครับสำหรับทีมของรางวัลที่มอบกับดาราเอกชัย
เชิญ
พุ่มพฤกษ์ครับ
แม่เสียงหล่อเลยขอบคุณมากครับ
เอกชัยพุ่ม เป็นดาวร้ายหน้าหวาน
รับไปคนเดียวมึงคิดว่าพวกกูจะอายกันไหมเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวได้เอง
ดูก่อนสิ
ต้องรอดูใจ
ใจเย็นๆเนี่ย
มาแล้วรางวัลปอบผีฟ้าเอ้ยรางวัลปอบใจ
ปลอบใจโอ้โห กูตกใจเลยขอบคุณคุณพี่นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
มหาราชาคือนามของข้าพเจ้า
พี่ดูลิเก
ณแผ่นดินพม่าใต้พร้อมทั้งท่านราชครู
ตุลานรธาพะยะค่ะ
และเจ้า
ก็เจ้ามังเสชะ
และเจ้า
หม่อมฉัน ประหยัดจันโอเลี้ยง
เดี๋ยว